สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาเมถุน วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทาโร่จักรราศีประจำสัปดาห์กันนะคะ ไพ่ทั้งหมด สิบสาม ใบที่วางอยู่ตรงนี้ จะเล่าให้เห็นทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพรวมถึงเรื่องรอบๆตัวของคุณ เพื่อเป็นแนวทางหรือเอาไว้ใช้เป็นกำลังใจประจำสัปดาห์นี้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมารับฟังกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ตัวตนของชาวเมถุนในสัปดาห์นี้ ไพ่ที่ได้คือ The Emperor บ่งบอกว่าคุณจะอยู่ในหมวดจริงจัง และมีความมั่นคงในตัวเองมากขึ้นค่ะ เหมือนคุณกลายเป็นคนที่คนอื่นมองว่าเป็นหลักเป็นที่พึ่งได้ และดูน่าเชื่อถือมากกว่าปกติ บางคนอาจได้แสดงความเป็นผู้นำในเรื่องงานหรือครอบครัว แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะว่า ความเด็ดขาดของเราจะไม่กลายเป็นความแข็งหรือดุเกินไป เรื่องการเงินไพ่ Knight of Pentacles ขึ้นมาชัดเจนว่า สถานะการเงินของคุณค่อยๆ มั่นคงขึ้น แม้จะไม่ได้มีเงินก้อนใหญ่ไหลเข้ามาแบบทันตาเห็น แต่เป็นช่วงที่คุณใช้ความขยัน ความสม่ำเสมอ ในการสร้างฐานะ เหมือนคนที่เก็บเงินหยอดกระปุกทุกวัน สุดท้ายก็เต็มจนกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ในอนาคตค่ะ ในด้านการสื่อสารและเพื่อนฝูงไพ่ King of Swords ทำให้เห็นว่าการพูดคุยกันในสัปดาห์นี้อาจจริงจัง และใช้เหตุผลมากเป็นพิเศษ คุณอาจต้องเป็นคนกลางที่ใช้ความคิดและความยุติธรรมเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย หรือใช้คำพูดที่เด็ดขาดตัดสินเรื่องบางเรื่อง แต่ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้คุณดูน่าเชื่อถือขึ้นมากค่ะ บ้านและครอบครัวได้ไพ่ Nine of Cups เป็นภาพที่อบอุ่นมาก บ่งบอกว่าบรรยากาศในบ้านช่วงนี้จะเต็มไปด้วยความสุขและความพึงพอใจ คุณจะรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วใจอิ่มเอม บางคนอาจมีการเลี้ยงฉลองเล็กๆ หรือว่าได้พักผ่อนกับครอบครัวอย่างสบายใจ ในเรื่องความรักไพ่ King of Pentacles ขึ้นมา แสดงให้เห็นว่าความรักของคุณในช่วงนี้มีความมั่นคงมากขึ้น คนที่มีคู่แล้วอาจได้พูดคุยเรื่องการวางแผนอนาคต การสร้างความมั่นคงไปด้วยกัน ส่วนคนโสดก็อาจได้เจอใครบางคนที่มีความจริงจัง และพร้อมดูแล เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกปลอดภัยค่ะ อุปสรรคของสัปดาห์นี้คือ Queen of Cups บ่งบอกว่าคุณอาจอ่อนไหวเกินไปกับบางเรื่อง บางครั้งการคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นมากไปทำให้เราเก็บทุกอย่างมาใส่ใจ จนใจตัวเองแบกอะไรไว้หนักเกินไป ลองปล่อยวางเรื่องบางเรื่องลงบ้างสักเล็กน้อยนะคะ จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกล้าจนเกินไปค่ะ คู่ครอง หุ้นส่วนหรือพันธมิตรได้ไพ่ The Magician เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์จะดูสดใสและสร้างสรรค์มากขึ้น ถ้าทำงานร่วมกันก็จะมีไอเดียใหม่ๆ หรือหาทางออกใหม่ๆ ที่แก้ปัญหาได้ ส่วนในความรักก็ดูมีเสน่ห์ มีการสื่อสารที่ทำให้เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ ในด้านการเปลี่ยนแปลงไพ่ Queen of Swords บอกว่าอาจมีการตัดสินใจบางอย่างที่คุณต้องใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึก อาจต้องวางขอบเขตที่ชัดเจน หรือเลือกตัดบางอย่างออกไปเพื่อให้ชีวิตโล่งขึ้น แม้จะดูเด็ดขาดแต่จริง ๆ แล้วเป็นการดูแลรักษาใจตัวเองในระยะยาวค่ะ ในด้านความเชื่อแรงบันดาลใจหรือการเรียนรู้ไพ่ Five of Swords เตือนว่าคุณอาจเจอสถานการณ์ที่เหมือน แพ้ไม่ได้ ชนะไม่จริง บางทีเถียงไปก็ไม่คุ้ม หรือการเอาชนะไปก็ไม่ได้ทำให้ใจสบายขึ้นค่ะ ไพ่ใบนี้บอกว่าให้เลือกหยุดหรือเดินออกมา เมื่อเห็นว่าเรื่องนั้นไม่คุ้มค่ากับคุณนะคะ การงานของคุณได้ไพ่ The Chariot เป็นไพ่แห่งพลังขับเคลื่อน คุณจะมีแรงผลักดันสูงมาก เหมือนตั้งเป้าไว้แล้วก็จะพุ่งไปให้ถึง ถึงแม้จะมีแรงดึงรั้งให้ชะงักบ้าง แต่ถ้าคุณโฟกัสไปที่เป้าหมาย คุณก็จะพาตัวเองผ่านไปได้แน่นอนค่ะ ด้านโชคลาภไพ่ Eight of Pentacles สวยเลยนะคะ แปลว่าโชคดีของคุณในสัปดาห์นี้มาจากความพยายามและการฝึกฝน ยิ่งคุณขยัน ยิ่งคุณพัฒนาทักษะ โอกาสและรางวัลยิ่งจะเข้ามาหาคุณ เหมือนปลูกต้นไม้แล้วค่อยๆ เห็นมันงอกงามขึ้นทุกวัน เหมือนก็หว่านพืชผลไปเรื่อยๆ ค่ะ สิ่งที่ควรปล่อยวางไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาเตือนว่า บางอย่างในชีวิตเราไม่สามารถควบคุมได้เสมอไปนะคะ ชีวิตมีขึ้น มีลง อย่าไปกังวลเกินไปเมื่อวงล้อมหมุนไปในทางที่เราไม่ชอบ เพราะอีกไม่นานมันก็จะหมุนเปลี่ยนพาไปเราในทิศทางใหม่อีกครั้งค่ะ และไพ่ของเจ้าชะตาคือไพ่ Nine of Swords บอกว่าสัปดาห์นี้เพื่อนๆชาวเมถุนอาจคิดมากหรือนอนไม่ค่อยหลับ มีความกังวลใจอยู่ในหัวเยอะ แต่ขอให้จำไว้ว่าส่วนใหญ่สิ่งที่เรากลัวมันยังไม่เกิดจริงทั้งหมดนะคะ ลองหายใจลึกๆ พักกายพักใจ และอย่าปล่อยให้ความกังวลเล็กๆทำให้ใจเราหนักจนเกินไป เพราะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เมื่อจิตใจเราไม่สบายร่างกายก็จะป่วยตามไปด้วยได้ค่ะ สรุปแล้วสัปดาห์นี้ชาวลัคนาเมถุนดูจริงจังและมั่นคงมากขึ้น การเงินค่อยๆ มั่นคงขึ้น ความรักและครอบครัวมีความสุขอบอุ่น การงานเองก็มีแรงขับเคลื่อนสูง เพียงแต่ต้องระวังอย่าคิดมากและอย่ากดดันตัวเองเกินไป เพราะสิ่งที่คุณทำอยู่กำลังพาไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาวค่ะ จบไปแล้วสำหรับคำพยากรณ์ของชาวลัคนาเมถุนประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดี และทำให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบรับฟังการทำนายในหัวข้อต่างๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สำหรับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัว สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าฟังแล้วรู้สึกถูกใจคลิปนี้อยากสนับสนุน หรือต้องการให้ค่าขนมนักพยากรณ์ สามารถ donate ทาง Super Thanks ให้เป็นกำลังใจได้นะคะ ขอบคุณทุกๆ คนที่ฟังคลิปนี้มาด้วยกันจนจบ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ ทุกๆ การสนับสนุน ขอบคุณสำหรับ Super Thanks และทุกการกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกายสบายใจ กินอิ่มนอนหลับ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่จะเข้ามาทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมใจ มีเงินใช้ไม่ขัดมือและโชคดีอยู่เสมอ แม่หมอคอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย